นะครับ นี่ เครื่องอบนะครับ โดยใส่ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ มีแผงมีเยอะแยะนะครับ มีสระน้ำน้ำนะครับ มีสระน้ำน้ำมีหอถังนะครับ ขนาด นะครับ ขนาดยี่สิบคิวนะครับ
สวัสดีครับ
อ่า อ่าสวัสดีครับผู้ใหญ่อุดรครับ
ครับ
ไอ้รายงานตัวเนี่ยซื้อหยังนอครับ
ผมผู้ใหญ่อุดรโคตรหานะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองยางตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญครับ
ครับผม ไอ้สวนนี่พื้นที่พื้นที่อยู่จักไร่ครับตัวนี้
พื้นที่ทั้งเบิดอยู่เจ็ดไร่สามงานครับ
เจ็ดไร่สามงานบ่ครับ
พื้นที่ทั้งเบิด
มีตอนนี้มีมีมีปลูกหยังแหน่ครับ มีสามีหยังจักหน่วยครับ
มีพื้นที่สระน้ำบ่อปลาทั้งเบิดนะครับ อยู่ที่ เจ็ดหน่วยนะครับ อยู่ที่ประมาณจักสามสิบเปอร์เซ็นต์ของสวนนะครับของพื้นที่นะครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ปลูกพืชหยังแหน่ครับตอนนี้
ปลูกพืชก็ปลูกทุกอย่างนะครับ ที่เราอยากกินนะครับเนาะก็จะมีพวกบักบักม่วง
นอกจาก
มี
บักม่วง
บักม่วง มีแก้วมังกร มีบักนาว
อืม มีบักนาว
มีกล้วย บักพร้าว
มีกล้วยบัก
แล้วก็ ทุกๆอย่างนะครับ ที่เนี่ยมีพวกชะอมนะครับ พวกชะอม พวกผักที่เรา อยากกินนะครับเราก็ปลูกไปทุกอย่างครับ
ครับผม ไอ้บัดนี้สานี่ปล่อยสาปล่อยปลาหยังแหน่ครับสาน่ะ
ปลาส่วนมากจะอยู่นี่จะเป็นปลากินพืชนะครับ
ปลากินพืชเนาะ
เป็นปลากินพืชพวกปลานิ่นปลาตะเพียนนะครับ พวกปลายี่สกนะครับ
อืม ปลายี่สกบัดนี้บัดนี้ปลาเฮานี่เขาเฮามารับหรือเฮาส่งขาย
ครับ จะขายเองครับส่วนมากผมจะขายเองนะครับ
ขายเองเนาะ
ตามตลาดแล้วก็มีผู้มาสั่งในหมู่บ้านนะครับเพิ่นก็จะมาสั่งก็จะเก็บจังจะเอาขึ้นขายให้เพิ่นนะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งก็ถ้าเหลือก็จะแปรรูปนะครับเฮ็ดพวกปลาร้าพวกปลาแห้งนะครั้บตัวนี้
จัง โอ บัดนี้อ่า ปลาร้าไปแห้งเนาะบัดนี้ ปีนี้ ปีนี้ ปล่อยหลายบ่ปลา
ปีนี้ปล่อยประมาณหมื่นโตนะครับ ช่วงนี้นะครับ
อืมหมื่นโตเนาะ
อยู่เป็นปลานิลแปลงเพศนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นปลานิลแปลงเพศแล้วก็ปลาตะเพียนเนี่ยเขาจะเพาะพันธุ์เอาเองนะครับปลาตะเพียน
ครับผม ปลาตะเพียนเพาะพันธุ์เอาเองเนาะ
ปลาตะเพียนขาวครับ
บัดนี้ทางหลังนี่มันเขาเอิ้นอิหยังครับทางหลังนี่
ทั้งตัวนี้เป็นโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับที่ได้รับสนับสืนุนจากกลุ่มแปลงใหญ่ปลานะครับ
อ ม
เพราะอยู่นี่จะเป็นของกลุ่มแปลงใหญ่ปลานะครับ
อื
ได้รับ
ม
งบประมาณสนับสนุนอยู่ที่สามล้านนะครับ ก็จะมีโรงเพาะฟักนะครับ
อืม
ก็จะกระจายไปตามหมู่บ้านต่างๆ มีอยู่สามจุดนะครับ
สามจุดเนาะ
ครับบ่ได้มีแต่อยู่นี่จุดเดียวนะครับ เพราะว่าเราเฮ็ดเป็นกลุ่มทั้งตำบลนะครับ
อืม
ตัวนี้นะครับ
กลุ่มทั้งตำบลเนาะ
ครับ
บัดนี้ บัดนี้ ตอนนี้เฮามีผลิตภัณฑ์หยังครับตอนนี้ ที่ที่ในมือยายอุดรน่ะนะ
ตอนนี้ ตัวนี้ผลิตภัณฑ์กล้วยตากนะครับ ตัวกล้วยตากธรรมชาตินะครับ
อ่ากล้วยตากเนาะครับ
ที่บ่ได้ใส่หยังเลยนะครับเราเอากล้วยสุกงอมืมามาตากอบตากในโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
อ ม
ตัวนี้นะครับ
อืมเฮาเฮาเฮาปลูกกล้วยอยู่ตอนนี้เฮาปลูกอยู่ จักไร่ครับ หรือจักต้น
กล้วยประมาณสองร้อยต้นนะครับสองร้อยกออยู่อยู่นี่นำแล้วก็ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่บ้านนะครับมันมันจะมีที่อยู่สองที่นะครับ
เอ่อสองร้อยต้น อยู่ที่บ้านเนาะ อืม อ่ะบัดนี้ลองย่างไปทางนี้ครับบัดนี้ต้นนี้เขา อั่น มี ถังหลายๆนั่นเอาไว้เฮ็ดหยังครับถังนั่น
ตัวนี้เป็นผังถังเพาะพันธุ์ปลาเคลื่อนที่นะครับสำหรับไอ้เวลาเราออกไปสาธิตนะครับ
อืม สาธิตเนาะ
ออกไปอันจัดอบรมตามบ้านต่างๆที่ทางหน่วยงานราชการเพิ่นขอมาให้ไปซอยนะครับในในส่วนที่
อืม
ไปฝึกอบรมเกษตรกรนะครับ ผู้ที่สนใจในการเพาะพันธุ์ปลาตะเพียนนะครับ ตัวนี้
ตัวนี้แสดงว่าอยู่นี่เป็นศูนย์เพาะพันธุ์ปลานำแม่นบ่ครับ
เป็นศูนย์ของประมงครับเป็นศูนย์สพกของประมงนำนะครับ
อืม บัดนี้ผู้ใดสนใจสิมาเบิ่งนี่ตามเบอร์โทรในไอ้อันนั้นแม่นบ่ครับโทรมาหาพ่อใหญ่อุดรแม่นบ่ครับ
ครับ
มามาเบิ่งงานเบิ่งอันพื้นที่นะว่าปลูกอิหยังแหน่น่ะนะครับ
อ๋อครับครับตามเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรผมก็ศูนย์แปดเจ็ด
เออโอ้
อ๋อขอโทษครับศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้าจำได้บ่น้อ
ศูนย์แปดนะฮะหนึ่งศูนย์ห้าห้าหกหนึ่งเจ็ดครับ
เอาครับ หนึ่ง อ่าอีกเที่ยวมั้งล่ะ
ศูนย์แปดศูนย์หกห้าหนึ่งศูนย์ห้าห้าหกหนึ่งเจ็ดครับ
โอเคครับเอาบัดนี้กกไม้นี่ปลูกหลายบ่กกไม้นี่เอามาเบิ่งกกไม้กันครับกกไม้เล่านี่
ตัวนี้เป็นปลาเป็นปลาปลูกเป็นปลาเห็ดนะครับนอกจะมีต้นย่างหน้าเป็นหลักนะครับอยู่นี่แล้วก็ปลูกไม้
ต้นยางนาปลูกจักต้นต้นยางนานี่
พะยูง ย่างหน้ามีทั้งเบิดอยู่ในสวนนี่ห้าสิบต้นแล้วก็มีพะยูงอยู่ประมาณห้าสิบต้นแล้วก็มีพวกตะเคียนทองพวกหลายๆอย่างนะครับที่เป็นไม้เศรษฐกิจนะครับแล้วก็มีไม้โตเร็วก็คือไม้กระถินเทพานะครับตัวนี้เพิ่งได้สี่ปีนะครับ
อืม อ่าเบิ่งครับ
ก็ใหญ่แล้วนะครับนี่ไม้สี่ปี
ต้นต้นของเรานะครับสี่ปีนะครับ
และเห็ดละโงกก็เกิดปีอยู่นี่เกิดสองครั้งนะครับต่อปีโดยที่บ่ได้เอาเสื้อมาใส่นะครับเกิดเองธรรมชาติ
เกิดเองธรรมชาติ
ครับ
แสดงว่าย่ามหาเห็ดเนี่ยบ่ต้องไปเก็บไกล
บ่ต้องเก็บไก่ครับเก็บอยู่นี่เล้ย
โอ ฟังเด้อพี่น้องครับ
ดอกกระเจียวนำนะครับ
ผู้ใดอันปลูกนะครับปลูกป่าปลูกหยังแล้วก็เอามาเห็ดหยังมาลงนะครับกระสอบหยังนั่นกระสอบหยังนั่นเอาไปถิ่มลง
กระสอบไอ้ปุ๋ยคอกนะครับเราจะใส่กระสอบแบบนี้ทิ้งไว้เป็นสอบเป็นสอบเลยนะครับเพื่อไอ้ใส่ตามผักหวานปลานะครับตัวนี้ก็คือปลูกผักหวานปลาแซมน้ำครับ
นะครับ ใส่ใส่ผักหวานป่าอยู่ใส่ครับใส่ใส่ผ้าไปเบิ่งเนี่ยอ่าไปเบิ่งปลูกผักหวานป่า
มันยังน้อยๆอยู่ครับผักหวานปลายังน้อยๆอยู่เพราะว่าเพิ่งเพิ่งลงนะครับ
หน่อยๆนะครับ
ลงก็คือลงลงเมล็ดนะครับ
ผู้ใด ลงเมล็ดผู้ใดสนสนใจกันมาเบิ่งนะครับของยายอุดรเพิ่นนะครับ สวนป่าเพิ่นปลูกไว้นะครับ
ตัวนี้ ลงเมล็ดนะครับเนาะลงเมล็ดตัวนี้ก็คือเฮาลงเมล็ด
โอ้
บ่ทันได้พอปีหรอกครับตัวนี้
โอ้นี่นะครับเด้อผักหวานป่าเพิ่นโดยมีปุ๋ย
เอาเมล็ดลงลงเลยนะครับตัวนี้
เอาเมล็ดแม่นบ่ต้นนี้ปลูกเมล็ดแม่นบ่ครับ
แม่น แม่นครับเอามาเพาะแล้วเพาะแล้วก็เอาลง
อืม อืมเดี๋ยวนี้เขาปลูกอยู่ใต้ไอ้กกย่างเนาะ
ใส่พวกย่างครับปลูกผสม
บัดนี้เชื้อเชื้อเห็ดนี่เฮาเอามาปล่อยลงเลยบ่หรือจังได
เอาเห็ดดอกที่มันมันเฒ่าแล้วเนาะตามภาษาบ้านเฮาเนาะดอกที่มันเฒ่าแล้วก็เอามายองยองน้ำแล้วเอาสาดสาดตามโคนต้นเลยนะครับ
อืม อืมสาดตามคนต้นย่างเฮานี่บ่
ตัวนี้หรือ แม่นครับต้นย่างนี่ครับ
โอ้ต้นย่างเฮานี่มันมันก็สิเกิดมาแม่นบ่
ก็สิเกิดเลยครับเก็บเห็ดตามตัวนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้บ่บ่มีอันนั้นให้เบิ่งเนาะมันมันเก็บไปเบิดแล้ว
อืม โอ้โอ้เพิ่นเดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งตอนมันออกเห็ดเดี๋ยวให้เราโทรไปหาอีกเทื่อนึงนะครับเด้อ ผู้ใดสนจิตสนใจนะครับก็เบอร์โทรเดี๋ยวสิขึ้นไปข้างหลังให้มาเบิ่งนะครับการเมืองการเมืองงานของผู้ใหญ่อุดรนะครับ อยู่อยู่บ้านนี่ก็มาหนองย่างเนาะ
น้องย่าง
หนองย่างตำบลยังครับ
ตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเด้อขอบบุญขอบคุณนะครับวันนี้เด้อจึงพอกันไหมครับงวดหน้าครับผมสวัสดีครับ